วันนี้น้องธัญญา มาเที่ยวนะคะอยากมา อ๋อ
ไหนพาไปเที่ยวหน่อยค่ะโอ้ย สวยจัง
นี่ค่ะ ต้องขาย มา
ไปกันเลยค่ะ บอกเพื่อนดิสวยไหม
สวยไหมคะคน ตามมานี่ค่ะอันนี้
อันนี้อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ น้องธัญญามากับพ่อกับแม่ ไปต่อเลยค่ะ